สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานอุปกรณ์พยุงคอนะครับเป็นรุ่น YJK สิบเจ็ด นะครับของยี่ห้อ YAMADA นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานเลยครับว่าจะใช้งานยังไงไปดูเลยครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมให้เราทำการจัดท่าผู้ป่วยนะครับให้นอนอยู่ในระนาบตรงนะครับโดยที่เราจะสังเกตจากจมูกของผู้ป่วยนะครับให้อยู่ตรงกลางทรวงอกนะครับผมเพื่อที่จะได้นอนเป็นเส้นตรงนะครับจากนั้นให้ทำการวัดคอของผู้ป่วยนะครับก่อนทำการใส่อุปกรณ์พยุงคอนะครับโดยทำการวัดนะครับให้เราวาดตำแหน่งนะครับผมจากคางของผู้ป่วยนะครับลงมานะครับผมแล้วใช้นิ้วนะครับสอดเข้าไปให้ถึงไหปลาร้านะครับผมอย่างเคสนี้นะครับจะอยู่ประมาณสามนิ้วนะครับข้อสำคัญเลยนะครับผมการสอดนิ้ววัดนะครับผมจะต้องใช้นิ้วของผู้ที่จะทำการใส่อุปกรณ์พยุงคอเท่านั้นนะครับเพราะจะได้ตำแหน่งระยะของคอที่ถูกต้องนะครับจากนั้นนะครับผมเราก็จะมาปรับนะครับผมตัวอุปกรณ์พยุงคอนะครับผมตามจุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรับกันครับวิธีการปรับอุปกรณ์พยุงคอนะครับผมเมื่อเราวัดขนาดคอของผู้ป่วยมาแล้วนะครับผมผมจะได้อยู่ที่สามนิ้วนะครับให้เรามาทำการวัดนะครับโดยเราจะทาบนะครับจากขอบพลาสติกนะครับผมด้านล่างตรงนี้นะครับทาบขึ้นมานะครับผมจะอยู่ที่สามนิ้วนะครับโดยใช้นิ้วมือทางขวานะครับเสร็จแล้วให้เราลองเลื่อนดูครับว่าอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับของผมจะอยู่ในตำแหน่งที่สองนะครับผมคือตำแหน่งนี้นะครับวิธีการปรับนะครับให้เราทำการปรับจุดสีแดงนะครับลงมาในตำแหน่งที่เราปรับได้คือตำแหน่งที่สองนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับครับให้เราทำการพลิกอุปกรณ์มาด้านหลังนะครับ ทีนี้ให้เราทำการกดคลายล็อกนะครับที่ปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับทั้งสองข้างนะครับ เสร็จแล้วพลิกกลับครับ ให้เราทำการเลื่อนอุปกรณ์พยุงคอนะครับผมโดยเราจะปรับนะครับผมตรงแกนกลางแบบนี้นะครับสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับให้สังเกตว่าสัญลักษณ์สีแดงนะครับมาอยู่ในตำแหน่งที่เราวัดไว้เมื่อกี้นะครับอย่างผมเนี่ยสามนิ้วอยู่ตำแหน่งที่สองนะครับก็พอถึงแล้วนะครับให้เราทำการกดนะครับพลาสติกตรงนี้นะครับผมเพื่อทำการล็อกนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ แบบนี้นะครับผมเราก็จะเป็นการปรับอุปกรณ์พยุงคอเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อทำการปรับอุปกรณ์พยุงคอเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะได้ในตำแหน่งนี้นะครับผมที่เราปรับไว้ก็ปรับให้เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับจากนั้นให้เราทำการพลิกนะครับผมอุปกรณ์พยุงคอลงนะครับให้เราทำการนำตีนตุ๊กแกนะครับผมไว้ในด้านล่างของอุปกรณ์พยุงคอนะครับเพื่อกันการติดเสื้อของผู้ป่วยหรือติดผมของผู้ป่วยนะครับจากนั้นนะครับให้เราทำการสอดนะครับอุปกรณ์พยุงคอเข้าไปที่ใต้ท้ายทอยนะครับโดยที่เราจะต้องสอดไม่ให้หัวของผู้ป่วยมีการเขยื้อนนะครับแบบนี้นะครับผมก็นำสายออกมาจากนั้นนะครับผมการที่เราจะใส่อุปกรณ์พยุงคอนะครับเราจะไม่ใส่เป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับเราจะต้องทำการกวาดไปที่หน้าอกของผู้ป่วยนะครับ เสร็จแล้วให้เรานำ ช่องว่างนะครับผมมาไว้ที่คางของผู้ป่วย แบบนี้นะครับ และทำการติดตีนตุ๊กแกนะครับ โดยเรียบร้อยนะครับผมว่าอุปกรณ์นะครับอยู่ระหว่างกลางของคอผู้ป่วยหรือเปล่านะครับเราจะต้องติดตีนตุ๊กแกนะครับผมให้อุปกรณ์พยุงคอแนบสนิทติดกับผู้ป่วยนะครับผมเพื่อกันการเขยื้อนของคอผู้ป่วยนะครับแบบนี้คือการติดตีนตุ๊กแกที่ถูกต้องครับ